อ่าอืม อ่าอืม
อร่อยไหม อร่อยเหรอลูกอร่อยเหรอคะ
อ่า ไม่พอหรอก
อ้ามเลยลูกอ้ามเลย อ้ามเดี๋ยวยาย อ้ามหืมเก่งจังเลยครับ กินให้หมดถ้วยเลยนะลูก เดี๋ยวผอม อ้าม อ้ามหนูอ้ามอ้ามอ้าม อ้ามเก่งจังเลยลูก น้องแตมเก่งจังเลย อืมอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมลูกหืมจ๊ะเอ๋ อืม
อ่า
อ้ามโอ้โห เก่งมากลูก อ้าม อ้ามโอ้โหเก่งจังเลยเว้ยหมู
เข้าจมูกเลย
โอ้โหยายหนูป้อนยังไงวะเข้าจมูก จ๊ะเอ๋อ้ามอ้ามลูกอ้ามเร็วอ้าโอ้โหเก่งเว้ย เก่งอร่อยไหมคะอร่อยไหมโอ้โหอ้าม เก่งมากลูก หยิบได้ไหมคะลูก มาตาหยิบให้เอ๊ะ อาจู <laughs> อาหมูน้อยของตา โอ้โหทิ้งอีกแล้ว ไม่เล่นเหรอลูกหนูไม่เล่นเหรอเนี่ยไม่เล่นเหรอครับ ฮะไอ้อ้วนไม่เล่นเหรอลูก อ่ะ
โอ้
แล้วอ้วนกินอะไรนะอ้วนตัวน้อยโอ้ดูพี่ตังเก่งจังเลยเว้ยกินมาม่าโอ้ อือหือ เอากินแข่งกับพี่ปื้มเลยเอา อ้าว น้องแตมเป็นกำลังใจให้ พี่สตังค์ ผู้เก่งว่ะ แตม น้องแตมอาจารย์เอตาเอ อะไรเลย มาแล้วลูกจ้าโกโกวะวายหล่นอีกแล้วลูก
นี่ไงก๋วยจั๊บ
ตาแตม
ก๋วยจั๊บเจ๊ใหญ่
ตาแตมคะ
สิบบาทพิเศษสี่สิบ
หมดหรือยังมัน
อยู่ซอยสิบเจ็ด
ตาแตมคะ ตาแตมจ้าเอ๋ ตาแตมยิ้มหน่อยลูก ไม่พอใจแล้วเหรอ ไม่หนุกแล้วไง นะไม่สนุกแล้วเหรอลูก ไหนยิ้มก่อนยิ้มก่อนลูกแตมยิ้มก่อนจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ยิ้มได้นี่โอ้โหหน้าบึ้งตลอดเลยเนี่ย เอายิ้มกันยิ้มกัน ยิ้มกันเร็ว
นี่คือน้ำพักน้ำแรงนะครับ จากการทำงานโรงงาน อดหลับอดนอนนะครับ เพื่อหาเงินมาดาวนะครับ ลงคลิป ไม่ได้เพื่ออวดนะครับ อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับ
ปลามันสร้อยบ้านคนกูดิ้นเลย
เอาอะไรเอาอะไรครับสตางค์เอาอะไร พอตาดิ อ่าวันนี้เรามาเที่ยววัดเจดีย์ กันนะครับวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ครับบรรยากาศรอบๆวัดเจดีย์ อ่าน้องสตางค์เด้อ น้องสตางค์งอแงมาก